ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องนี้ของพี่เมย์นะคะ พี่เมย์เมย์บีเมย์พี่เมย์ทารอต Love Story หรือพี่เมย์ Secret นั่นเองนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวเรานะคะมาอ่านไพ่กันนะคะ ในหัวข้อสถานการณ์ความรักของคุณใน อี พี ที่สองนะคะ ตอนนี้สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พี่เมย์วันนี้จะใช้ไพ่ทั้งหมดสามสำรับด้วยกันนะคะ สำรับแรกจะเป็นไพ่ชุดนี้นะคะ เป็น Romance Angel นั่นเองนะคะ แล้วก็สำรับถัดไปนะคะ ก็จะเป็น The Wheel of the Year นะคะ กล่องก็จะเยินๆนิดนึงนะทุกคน พี่เมย์ใช้บ่อยมากนะคะ กับไพ่สำรับนี้แล้วบอกเลยนะคะ ว่าไพ่สำรับนี้เป็นสำรับที่แม่นมากๆด้วยจริงๆด้วยถ้าคุณนะคะ มีความเชื่อนะคะ การกับการดูไพ่ยิปซีนะคะ ไพ่ก็ยิ่งจะออกมาแม่นมากๆเลยนะคะ อยู่ที่ความเชื่อของแต่ละบุคคลเนาะ แล้วก็สำรับสุดท้ายนะคะ เป็นไพ่คำแนะนำนะคะ จาก Teen Angel นะคะ และนี่ก็เป็นอีกสำรับหนึ่งที่พี่เมย์รักแล้วก็ใช้บ่อยๆมากมาย เพราะว่าภาพสวยจริงๆนะคะ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะคะ กับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ ว่าตอนนี้มีสถานการณ์อะไรบ้างเป็นอย่างไร แล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ กับพลังงานของคุณในตอนนี้ เรามาดูกับไพ่ Romance Angel ก่อนนะคะว่า สามใบไพ่ Romance Angel จะบอกคุณว่าอย่างไรบ้างกับไพ่ใบแรกนะคะ ไพ่ใบแรกออกมานะคะ บอกว่าอย่างไรคะ separation นะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นพลังงานของการแยกจากกัน เป็นพลังงานของความห่างไกลนะคะ เป็นพลังงานของคนที่เขาเรียกว่า พลังงานความรักของคนทั้งคู่ยังไม่พร้อมจะต้องห่างจากกันแยกจากกันนะคะ ทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็เรียนรู้ที่จะเติบโตในจิตวิญญาณของตัวเองนั่นเองนะคะ ช่วงนี้ระยะนี้นะคะ ให้พัฒนาตัวเองแล้วมอบความรักให้กับตัวเอง มอบความรักให้สิ่งรอบข้าง แล้วก็ขอบคุณกับทุกสิ่งที่ทำให้คุณผ่านมาได้ ทำให้คุณมีชีวิตในทุกวันนี้นะคะ ไม่ว่าเรื่องนั้นจะดีหรือร้ายนะคะ เหตุการณ์นี้นะคะกับ separation มันเป็นจังหวะที่เป็นพลังงานที่ยังไม่พร้อมของคุณทั้งคู่นั่นเองนะคะ ไพ่มาบอกแบบนี้และอีกหนึ่งใบจาก Romance Angel บอกว่าอย่างไรเอ่ยนะคะ พี่เมย์เปิดไพ่กับหัวเอาไพ่ขึ้นมา บอกว่า True Love นะคะ คนรักของคุณคนนี้คนที่คุณคบอยู่นะคะ มีความสัมพันธ์ด้วย เขาคือรักแท้ของคุณนะคะ คนคนนี้คือรักแท้ของคุณนั่นเอง อีกหนึ่งใบนะคะสำหรับ Romance Angel บอกว่าอะไรเอ่ยนะคะ Calling in your soulmate นะคะ Calling in your soulmate วันนี้สำหรับไพ่ใบนี้พลังงานนางฟ้าบอกว่าใครบางคนหรืออาจจะเป็นคุณหรือคู่ของคุณก็ได้ ที่อธิษฐานจิตร้องขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ได้พบเจอกับรักแท้ นั่นคือให้ได้พบเจอกับคุณนั่นเองนะคะ เป็นความรักที่เกิดจากแรงอธิษฐานและพรหมลิขิตคู่ของคุณนะคะ เป็นคู่แห่งความรักที่เป็นคู่รักแท้นั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าสถานการณ์ความรักของคุณกับไพ่ใบนี้เดี๋ยวไพ่ชุดนี้นะคะ The Wheel of the Year นะคะ เดี๋ยวพี่เมย์เปิดไพ่นะคะ ว่าสถานการณ์ความรักของคุณนะคะ ตอนนี้นะคะ พลังงานความรักของคุณจะพบเจอกับเรื่องราวอะไรบ้างนะคะ คุณหรืออาจจะคู่รักของคุณก็ได้ไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สี่เหรียญนะคะ เป็นคนที่เขาเรียกว่าขี้หึงขี้หวงขี้น้อยใจนะคะ แล้วเป็นคนที่บอกว่าเขาเรียกว่าผูกพันมากๆกับคู่รักกับคนรัก ยึดติดมากๆกับคู่รักคนรักนะคะ แล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเขาบริหารเสน่ห์นิดๆหน่อยๆก็จะหึงหวงโดยไม่มีเหตุผล เพราะว่าอะไร เพราะว่าความรักที่มีให้มากมายนั่นเองนะคะ อยากจะเก็บไว้คนเดียวไม่อยากให้ไปยุ่งเกี่ยวกับใครนะคะ ความรู้สึกจะหึงหวงเป็นพิเศษเลยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะมีใครบางคนนะคะ คุณหรือคู่ของคุณนะคะ ที่เสน่ห์แรง แล้วมีคนเข้ามาวอแวร์เยอะแยะมากมายทำให้เกิดอาการเหล่านี้นั่นเองนะคะ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่ที่เกิดขึ้นมันมีความเสียใจมันมีความกังวลนะคะ กับไพ่ขึ้นมาเป็นไพ่สิบดาบ ระหว่างความสัมพันธ์ของคุณมันอาจมีบางเรื่องบางราวนะคะ ที่คุณเกิดการเขาเรียกว่าไม่เข้าใจกันนะคะ ด้วยคำพูดบางคำพูดที่ทำให้เกิดเสียใจและเสียใจมากๆด้วยเพราะว่าอะไร เพราะว่าคุณรักเขามาก เพราะว่าเขารักคุณมาก คำพูดมันกระทบจิตใจ แล้วมันทำให้เสียใจนะคะ คิดหนักนะคะ เป็นกังวล บางคำพูดมันอาจจะทำให้เขาเรียกว่าความสัมพันธ์ของคุณ มันงอนแง่น ความสัมพันธ์ที่เกิดจากคำพูดด้วยความที่รักมาก หึงมาก หวงมาก บางคำมันอาจจะไปกระทบจิตใจ เพราะฉะนั้นนะคะ หลีกเลี่ยงสิ่งเหล่านี้พูดอะไรออกไปให้คิดถึงผลลัพธ์มันก่อนนะคะค่ะ มาดูอีกนะคะว่าเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในความสัมพันธ์ของคุณคืออะไรนะคะ กับไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่ The Empress นะคะ เขาแน่ใจในใจ เขาชัดเจนในใจนะคะ อาจจะเป็นทั้งคุณแล้วก็เขานะคะ ไพ่ The Empress ขึ้นมาคือคู่ของคุณคนนี้แหละคือคนที่คุณจะแต่งงานด้วย คู่ของคุณคนนี้คือคนที่คุณจะใช้ชีวิตอยู่ด้วยในบั้นปลายชีวิต แล้วเขาก็คิดเช่นเดียวกันว่าคุณคือคนที่เป็นแม่ของลูก เป็นพ่อของลูกแบบนั้นเลยทีเดียวนะคะ ในความรู้สึกมันชัดเจน มันมั่นใจมากๆ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ มันจะมีการเปลี่ยนแปลงเร็วๆนี้ มันจะมีการพัฒนาเร็วๆนี้นะคะ ถ้าคุณอยู่ห่างไกลกัน เขาก็อยากจะเดินทางมาหา อยากจะมาพูดคุย อยากจะพาคุณนะคะ ไปท่องเที่ยวหรือว่าเดินทางไพ่ขึ้นมานะคะ เป็นไพ่อัศวินถือไม้เท้า มันจะมีการเคลื่อนไหว มันจะมีสิ่งใหม่ๆเกิดขึ้น แล้วมันจะมีการพัฒนาไปในความสัมพันธ์นี้นะคะ ค่ะ มาดูอีกหนึ่งใบนะคะ ใบนี้เป็นใบที่เท่าไหร่แล้ว ใบที่ห้าค่ะ เราจะเปิดกันหกใบนะคะ กับไพ่สำรับนี้นะคะ ไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่สามถ้วยนะคะ ความรู้สึกของเขานะคะ กับไพ่ใบนี้สามถ้วยเนาะ ความรู้สึกของเขาอยากจะพาคุณ เขาเรียกว่าไปกินไปเที่ยวไปเลี้ยงฉลองนะคะ ในใจของเขาหรือไพ่อีกความหมายหนึ่งก็คือในความสัมพันธ์นี้นะคะ มันจะเกิดขึ้นแน่นอนในความคิดของเขาหรือในความคิดของคุณ งานเลี้ยงงานแต่งงานงานมั่นหรือการวางแผนที่จะมีตัวเล็กตัวน้อยหรือว่าเขาเรียกว่าอะไรการวางแผนที่จะมีสมาชิกใหม่ด้วยมีครอบครัวที่อบอุ่นนะคะ กับเส้นทางมองในอนาคตนะคะ และเรื่องราวที่จะเกิดขึ้นในเส้นทางความรักของคุณก็คือการเลี้ยงฉลองความสำเร็จในความรักและการมีสมาชิกใหม่คือการมีครอบครัวอันอบอุ่นนั่นเองและใช้เวลาอยู่ด้วยกันนะคะค่ะ กับใบนี้ใบสุดท้ายใบที่หกในสำรับนี้ The Wheel of the Year นะคะ ต่างคนต่างส่องกันอยู่ทีเดียวนะคะ ไม่วางตาเลยกับไพ่ใบนี้นะคะ เป็นไพ่ใบนี้คือไพ่ของ Princess of Swords นะคะ คือเจ้าหญิงถือดาบนั่นเองนะคะ มีการส่องกันอยู่ไม่ว่าว่างเว้นเมื่อไหร่มีเวลามีเวลาเมื่อไหร่ฉันส่องเธอเธอส่องฉันนะคะ ส่องกันในโซเชียลนั่นเองนะคะ คอยติดตามความเคลื่อนไหวของกันอยู่ตลอดเลยนะคะ เขาเรียกว่าห่างกันเป็นคิดถึงนึกถึง เพราะว่าความรู้สึกนะคะ ความห่างไกลหรือต่างคนต่างจะต้องทำงานไม่มีเวลาให้กันทำให้คุณทั้งคู่นะคะ เขาเรียกว่าห่วงหาอาทรห่วงใยซึ่งกันและกันและมีความคิดถึงกันอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ ทีนี้นะคะเรามาดูกับไพ่อีกหนึ่งสำรับนะคะ Teen Angel ว่า Teen Angel จะให้คำแนะนำกับความสัมพันธ์นะคะของคุณในครั้งนี้เรามาดูสิคะว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของคุณ Teen Angel อยากจะแนะนำอะไรนะคะ กับไพ่สามใบนี้ ใบแรกขึ้นมาบอกว่า What are you What are you eating นะคะไพ่แนะนำให้คุณดูแลสุขภาพเรื่องอาหารการกินของคุณด้วยนะคะ เขาเรียกว่าอะไรนะคะ อย่ามัวแต่ไปกังวลกับเรื่องราวความสัมพันธ์ให้มากนัก จนกระทั่งลืมที่จะดูแลตัวเองนะคะ เทวดานางฟ้าของคุณบอกให้คุณดูแลตัวเอง ดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะคะ ดูแลเรื่องอาหารการกิน และใบนี้นะคะ self love นะคะ มาในแนวทางเดียวกันกับไพ่ Romance Angel นะคะ คุณจะต้องใส่ใจตัวเอง รักตัวเองก่อนนะคะ แล้วก็พัฒนาตัวเองมอบความรักให้กับตัวเองนะคะ แล้วมันจะดึงดูดความรักของคุณ สามารถพัฒนาความรักของคุณได้เร็วยิ่งขึ้น และไพ่ใบนี้ไพ่บอกว่าอะไรคะ spend time in the nature นะคะ ให้ใช้เวลากับธรรมชาติบ้าง เพิ่มพลังงานให้ตัวเอง เพิ่ม energy ให้กับตัวเอง เพิ่มไฟให้ตัวเองนะคะ มีความสุขกับธรรมชาติด้วยนั่นเองค่ะ